ฮะ
มีคนบอกมาว่าสแตนนะพี่อันละเท่าไหร่
โอ้โห สแตนเดี๋ยวพาไปดู กิ๊กอันเนี้ยไปไหนเนี่ย เนี่ย เอาไปไหน ส่งหมดนี่เลยเหรอ นี่ลูกค้าก่อนดูสแตนดูอันนี้ก่อน ชุดโซ่สเตอร์นะคะ ชุดโซ่สเตอร์เดิมตอนนี้นะคะ ขายดีมากใครยังไม่อยากพลาดจิ้มในตะกร้าเลย ตอนนี้ลดราคาอยู่นะคะ จาก 390 ลดเหลือ 179 บาทนะคะ ลูกค้า ตัวนี้จะได้สเตอร์หน้าสเตอร์หลังแล้วก็โซ่แล้วดูเพื่อนสั่งมาดิ โอ้โห โคตรเยอะนะคะ เลือกเบอร์ได้ด้วยนะเนี่ย อันนี้มีเบอร์ 34 35 36 นะคะ 34 35 36 ทุกคนเลือกเบอร์ได้เป็นชุดโซ่สเตอร์เดิม 110 125 ใส่ได้ทุกรุ่นนะคะ 125 SRI ไฟเลี้ยวบังลมใส่ได้หมด ยกเว้นตัว LED นะคะ แล้วก็เวฟ 100 SU Box ปี 2005 ใส่ได้ MX ใส่ได้นะคะ ไม่อยากพลาดราคา 179 บาท จิ้มที่ตะกร้าเหลืองด้านล่างซ้ายมือด่วนๆ มาก่อนเลือกก่อนนะ เอาเบอร์ไหนเลือกมาเลย 34 35 36 ครับผม
พี่ลืมสแตนป่ะพี่อันละเท่าไหร่
เออเดี๋ยวไว้คลิปถัดไปคลิปถัดไป
อ๋อโอเค